เมื่อใดที่เราเจอปัญหาแล้วขอความช่วยเหลือ เราต้องการที่จะให้ใครสักคนได้ช่วยเราอย่างถึงที่สุด เราคงขอเขาว่า อย่าทิ้งฉันไปเลย ช่วยฉันก่อน เช่นเดียวกันกับพระวจนะในตอนนี้ที่ชาวเมืองกิเบโอนกำลังถูกเมืองอื่นรุมกันมารุกราน จึงได้มาขอความช่วยเหลือจากโยชูวาให้เขาช่วย จากพระวจนะในวันนี้เราสามารถเรียนรู้ในสามเรื่องด้วยกัน สิ่งแรกก็คือการได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ชาวเมืองกิเบโอนจึงใช้คนไปหาโยชูวาที่ค่ายในกิลกาล กล่าวว่าขอท่านอย่าได้ปล่อยมือจากผู้รับใช้ของท่านเลย ขอเร่งขึ้นมาช่วยพวกเราให้รอด และช่วยเหลือเรา เพราะว่าบรรดากษัตริย์ของคนอโมไรต์ซึ่งอยู่ในแดนเทือกเขาได้รวมกำลังกันต่อสู้เรา เมื่อโยชูวาได้ยินคำร้องขอก็ตอบรับและได้เข้าช่วยเหลือในทันที พี่น้องครับ เวลาที่มีใครร้องขอความช่วยเหลือ เราได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของเขาหรือเปล่า หรือว่าเราทำเป็นไม่เห็นไม่ได้ยินแล้วก็ผ่านไป มีผู้คนที่เจอกับปัญหาความยากลำบากมากมาย โดยเฉพาะมิตรสหายของเราที่เรารู้จัก เราได้ให้ความช่วยเหลือเขาหรือเปล่า เราได้ยินเขาหรือเปล่า ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เราได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ให้เราที่จะให้ความช่วยเหลือโดยทันทีด้วย เหมือนกับโยชูวา ให้เราเปิดตา เปิดใจของเราออก ให้ความช่วยเหลือด้วยความเชื่อ สิ่งที่สองก็คือท่าทีของการช่วยเหลือ โยชูวาจึงขึ้นไปจากกิลกาล ทั้งท่านและพวกทหารและนักรบกล้าหาญทุกคน โยชูวาจึงยกเข้าโจมตีพวกนั้นทันที โดยเดินทางตลอดคืนจากกิลกาล ในการโจมตีในครั้งนี้ไม่ใช่การเข้ามาโจมตีแบบทั่วไป แต่เป็นการรวมกันเข้ามาของห้ากษัตริย์ที่เข้ามาโจมตี ซึ่งการช่วยเหลือนั้นจะล่าช้าไม่ได้ ไม่มีเวลามากพอ ทำไมล่ะครับ ถ้าไปช้าก็คงจะถูกฆ่าตายกันหมดแน่ๆ โยชูวาก็รีบไปช่วยในทันที ไม่ต้องคิด ไม่ได้ไตร่ตรองอะไรมาก รีบไป พวกทหารและนักรบกล้าหาญไปด้วยในคืนนั้นเลย นั่นคือท่าทีของโยชูวา พี่น้องครับ ในการที่เราจะช่วยเหลือใครสักคนนั้น อย่ามัวแต่คิดอยู่ ก็คงจะไม่ทันแน่ๆ ให้เราที่จะเข้าช่วยเหลือในทันที อัครทูตเปโตรก็ได้บอกไว้ว่า ไม่ว่าพวกท่านจะทำสิ่งใดก็จงทำด้วยความเต็มใจ เหมือนทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่เหมือนทำต่อมนุษย์ และอัครทูตยอห์นก็ได้กล่าวไว้ว่า ถ้าใครกล่าวว่าข้าพเจ้ารักพระเจ้า แต่ใจยังเกลียดชังพี่น้องของตน เขาเป็นคนพูดมุสา เพราะว่าผู้ที่ไม่รักพี่น้องของตนที่มองเห็นแล้ว จะรักพระเจ้าที่มองไม่เห็นไม่ได้ พระบัญญัตินี้เราได้มาจากพระองค์ คือให้คนที่รักพระเจ้านั้นรักพี่น้องของตนด้วย ดังนั้นท่าทีในการช่วยเหลือของเราจะต้องช่วยเหลือในทันที ช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ เหมือนทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะคนที่รักและให้การช่วยเหลือคนอื่นนั้น ก็คือการรักพระเจ้าด้วย นั่นคือสิ่งเดียวกัน สิ่งที่สามก็คือสิ่งที่เกินความช่วยเหลือของเรานั้น พระเจ้าจะเป็นผู้ที่ช่วย พระยาเวห์ตรัสกับโยชูวาว่า อย่ากลัวเขาเลย เพราะเราได้มอบเขาไว้ในมือเจ้าแล้ว จะไม่มีใครในพวกเขาสักคนเดียวที่ยืนหยัดต่อสู้เจ้าได้ ให้เราลองพิจารณาดูในสถานการณ์ที่โยชูวาจะต้องเจอในตอนนั้นด้วยกัน โยชูวานั้นไม่สามารถที่จะเสียเวลาได้ อีกทั้งยังไม่ทันได้ประเมินคู่ต่อสู้เลย ก็ต้องรีบที่จะไปช่วยทั้งคืน ต้องออกไปทั้งๆที่ยังไม่พร้อม แต่พระเจ้าก็ได้บอกว่า อย่ากลัวเขาเลย เพราะเราได้มอบเขาไว้ในมือเจ้าแล้ว จะไม่มีใครในพวกเขาสักคนเดียวที่จะยืนหยัดต่อสู้เจ้าได้ แล้วในการต่อสู้นั้น พระเจ้าได้ทรงโยนหินใหญ่ๆลงมาจากฟ้า และมีผู้ที่ตายด้วยลูกเห็บนั้นมากกว่าผู้ที่อิสราเอลฆ่าตายซะอีก หมายถึงอะไรครับ สงครามในครั้งนี้เป็นการต่อสู้ของโยชูวาแค่นั้นหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ เป็นการต่อสู้ของพระเจ้า พระเจ้าต่างหากคือผู้ที่ได้รับชัยชนะที่แท้จริง พี่น้องครับ มีอะไรที่เราให้การช่วยเหลือไม่ได้ จากบทเรียนจากโยชูวาในวันนี้ พระเจ้าจะเป็นผู้ที่ช่วยในสิ่งที่เราทำไม่ได้ อย่าได้ปล่อยมือจากพวกเรา รับฟังเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ช่วยเหลือในทันที ช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ เหมือนทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ช่วยเหลือด้วยความรัก และพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ช่วยเหลือในสิ่งที่เราทำไม่ได้ ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ